สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เจอกับครูเจนนะคะ หลังจากที่เรา พ่ายแพ้กับการไล่แมงหวี่ <laughs> อ่ะแล้วเราก็ยังมีเสียงรบกวนอีก อ้าว สุดท้ายแล้วจริงๆวันนี้เอาแบบรวดเร็วนะคะ ก็คือเรื่องของการหารทศ ที่ตัวหารเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ ไม่ยากเหมือนเดิมทุกประการเพียงแต่จาก ส่วนพันก็เป็นส่วนร้อยจากเป็นส่วนร้อยก็เป็นส่วนเออ จาก ตอนแรกหนึ่งตำแหน่งส่วนสิบสองตำแหน่งก็ส่วนร้อยสามตำแหน่งก็ต้องส่วนพันแค่นั้นเองค่ะนักเรียนดังนั้นไม่ยากนะคะดูจาก ตำแหน่งแล้วก็คือเหมือนเดิมเนาะจาก สิบห้า หนึ่งจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะอันนี้ทศนิยมสามตำแหน่งแน่ๆนะคะถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ส่วนสิบเนาะสามตำแหน่งก็ส่วนพันแค่นั้นเองค่ะก็ได้สิบห้าส่วนสิบหารด้วยห้าส่วนพันนะคะก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ตัดตัดตัดกันเหมือนเดิมก็ได้เท่ากับสามร้อยเนาะอ่าเห็นแล้วนะคะนี่การหารทศนิยมหรือจำนวนนับด้วยทศนิยมสามตำแหน่งนะคะก็คือตัวหารมันเป็นสามตำแหน่งนั่นเองอาจทำโดยวิธีการเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนแล้วหาผลหารจากนั้นเขียนผลหารในรูปทศนิยมเหมือนเดิมกลับไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เนาะทีนี้อ่ะ ขอตัวอย่างสักเล็กน้อยนะคะการหารทศนิยม ไม่น่าจะเกินห้านาทีเนาะอ่า ตัวหารเท่าไหร่คะสามตำแหน่งเนาะสามตำแหน่ง อ่าโอเคทีนี้ข้อนี้นะคะนักเรียนเปิดดูตามครูนะเมื่อกี้หน้าหนึ่งร้อยห้านะคะอันนี้หน้าหนึ่งร้อยหกนะอ่าหน้าหนึ่งร้อยหกนะคะ ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไร ยากเลยค่ะขอตัวอย่างอ่ะขอตัวอย่างข้อที่สามแล้วกันเนาะข้อที่สามโจทย์บอกว่า หนึ่งจุด ex ข้อสามนะคะ หนึ่งจุดแปดเก้านะหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะคะ หนึ่งจุดแปดเก้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะคะอันนี้ ก็จะได้ โอ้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 อะไรเนี่ย อ่ะข้อที่สามได้โจทย์แล้วนะคะอ่ะมาวิธีทำนี้นะคะ เหมือนเดิมนักเรียนอันนี้ก็ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมคะเฮ้ยเก้าไม่ใช่หกนะ ทศนิยมสองตำแหน่งหารด้วยสามสิบห้าส่วนด้วย หนึ่งพันนั่นเองนะคะนักเรียนก็จะเป็นเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าส่วนด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งพัน ส่วนด้วยสามสิบห้าก็ตัดนะคะตัดเหมือนเดิม อันนี้ก็ตัดหนึ่งร้อยหนึ่งอันนี้ก็เหลือสิบนะคะ สามสิบห้า สามสิบห้ามีแม่เจ็ดกับเจ็ดห้า สามสิบห้ากับแม่เก้ากับแม่เจ็ดกับแม่ห้าซึ่งแม่แม่ห้าไม่น่าจะได้น่าจะเป็นแม่เจ็ดนะคะลองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหารด้วยเจ็ดดู เจ็ดสองสิบสี่เหลือสี่ ใส่เก้าเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านั่นเองนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบ เจ็ดนั่นเองนะคะเก้าเอ้ยเจ็ดห้าสามสิบห้า ยี่สิบเจ็ดนะคะ ขออภัยนะคะมีสายเรียกซ้อนเนาะอ่ะมันก็จะได้ เหมือนเดิมนะคะก็จะได้ยี่สิบเจ็ดคูณสิบก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะคะส่วนด้วยห้านั่นเอง ก็ทำห้าให้เป็น <laughs> อย่าเพิ่งไปตัดกันนะเรียนเราอยากได้ทำให้มันเป็นทศนิยมเราก็ทำให้มันเป็นทศนิยมเลย นะคะเป็นสองเนาะ ที่สิบอันนี้ก็ศูนย์ เจ็ด สอง สิบสี่ทดหนึ่ง สอง สองเป็นสี่เป็นห้า ห้าร้อยสี่สิบก็จะได้ ห้าสิบสี่จุดศูนย์นั่นเองนะคะคำตอบนะโอเคข้อนี้อ่ะแล้วก็ให้นักเรียนไปทำ แบบฝึกหัดนะคะ สามจุดห้า เนาะแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะคะหลังจากที่เรียนอันนี้แล้วนะคะไปทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า หน้าที่ เก้าสิบเก้า เนาะหนึ่งร้อยไหมแปดข้อเหมือนเดิม เก้าสิบเก้า กับหนึ่งร้อยนะคะอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ